สวัสดีนะคะ สวัสดีเจอกับฟีน่าเหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำมันนวดเพิ่มขนาดของท่านชายอ่ะยกมาดูใกล้ๆ ตัวนี้เป็นน้ำมันนวดเพิ่มขนาดของผู้ชายโดยเฉพาะโดยแท้เลยนะคะ ใครที่สนใจอยากเพิ่มขนาดตัวนี้บอกเลย ลูกค้าต้องนวดทุกวันต่อเนื่อง เริ่มเห็นผลตั้งแต่บางคน 4 วันแรกเริ่มอวบขึ้น 5 วันหรือ 7 วันเพิ่มขนาดทั้งใหญ่และก็ยาว ถ้าถามว่ามันไปได้ทางไหนบ้าง ฟีน่าบอกเลยตัวนี้ขึ้นอยู่กับการนวดของแต่ละคน แต่จะบอกว่าตัวนี้มันเด็ดมาก ลูกค้าใช้ไปแล้วเห็นผลกลับมาซื้อซ้ำประเด็นคือต้องกลับมาซื้อซ้ำแน่นอน คือจะบอกว่าถ้าลูกค้าใช้น้ำมันอูฐแล้วเพิ่มขนาด ฟีน่าจะบอกว่าถ้าไม่กลับมาซื้อซ้ำเนี่ย หมายถึงเหตุผลก็คือ หมดแล้วแล้ววันต่อไปแล้วเดือนต่อไปมันไม่มีน้ำมันเอาไว้นวดคุณไม่ได้นวดมันก็มีสิทธิ์ที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อันนี้คือข้อเสียแต่มันมีข้อดีตรงที่ว่าใช้แล้วเห็นผลจริงๆฟีน่าการันตีเลย เอาหน้าการันตีเลยค่ะบอกเลยน้ำมันนวดเพิ่มขนาดสามารถใช้ได้ตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไปผู้สูงอายุก็ใช้ได้นะคะ ใครที่มีโรคประจำตัวก็ใช้ได้บอกเลย confirm สินค้านี้ฟีน่าเอาหน้าเป็นประกันเลยค่ะใช้แล้วเห็นผลอย่างน้อยฟีน่ามีสามีนะคะ เราลองมาแล้วจริงๆเราถึงกล้าขายขนาดนี้บอกเลย1ขวดเนี้ยปริมาณ30มิลใครที่สนใจอยากเพิ่มขนาด ให้เร็วภายใน1สัปดาห์แล้วเขาเรียกว่าอะไรจะกลับไปหาเมียนะคะบอกเลยต้องแบบตะลึงปึงโป๊ะแน่นอนอ่ะต้องปลื้มแน่นอนอ่ะความเป็นเมียต้องแปลกใจแน่นอนว่าไปทำอะไรมาทำไมถึงเพิ่มขนาดหลายคนบอกแบบนี้นะคะใครที่สนใจอยากเพิ่มขนาดใหญ่ยาวนะบอกเลยนวดค่ะนวดอย่างเดียวสั่งซื้อกับฟีน่าเดี๋ยวฟีน่าจะมีวิธีใช้ให้นะคะ1ขวดนะคะปริมาณ30มิลสามารถใช้ได้ประมาณ1เดือนนะคะคุ้มมาก850 บาทสามารถเพิ่มขนาดได้โดยที่ไม่ต้องไปศัลยกรรมเลย บอกเลยดีมากแล้ว นี่คือขวดที่ยังไม่เปิดใช้นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้มีอย.มีวันที่ผลิตเป็นที่เรียบร้อยซึ่งฟีน่าสั่งสดโรงงานผลิตสดก็คือผลิตมาตั้งแต่วันที่27ของเดือน10มันจะมีบอกอยู่ด้านหลังนะ แล้วก็ อันนี้เป็นขวดที่สามีฟีน่ากำลังใช้อยู่บอกเลยบอกจริงๆ ประเด็นคือของเมื่อกี้มันจะมีพลาสติกนะคะแต่อันเนี้ยมันพลาสติกมันเปิดแล้วนะคะ ใครที่หากนะคะหากใครมีลูกมีหลานมีเมียที่บ้านไม่อยากให้คนอื่นรู้นะคะสามารถโทรตอนที่โทรสั่งนะคะแจ้งฟีน่าพี่อยากให้หนู แกะสติกเกอร์ยี่ห้อออก มันก็จะได้แบบโป๊ะๆแต่การันตีเลยว่าเห็นผลจริงๆค่ะ เพิ่มขนาดได้จริงๆ ฟีน่าการันตีเลย ใครเพียงลูกค้าแจ้งมาว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนนะคะ การันตีรีวิว ใครที่สนใจอยากดูรีวิวมีลิงก์ใต้ลิงก์นี้ <laughs> มีลิงก์นะคะ สามารถกดดูรีวิวได้เลย ของแท้รีวิวแท้ด้วยนะ แล้วใครที่สนใจอยากสั่งซื้อเดี๋ยวฟีน่าฝากอาจจะทิ้งลิงก์ไลน์ให้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากสั่งซื้อ 1 ขวดนะคะ 1 ขวดใช้ได้ 1 เดือน 850 บาท โอนก็คือส่งฟรี แต่ถ้าเก็บเงินปลายทางนะคะ มีค่าส่งบวกเพิ่ม 50 บาท ก็จะกลายเป็น 900 บาทพอดี 1 ขวด ราคาก็คือ 1 ขวด 850 บาท 2 ขวด 1,650 บาท 3 ขวด 2,550 บาทสำหรับใครที่สั่ง 3 นะคะ เดี๋ยวฟีน่าจะมีของแถม ฝากไว้ด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นสเปรย์ สเปรย์ตัวนี้ใครที่อยากมีกิจกรรมที่ยาวนาน สเปรย์แล้วทำให้อึดทนนาน เอานาน เอานานจริงๆ ลูกค้าไม่ผิดหวังเลยตัวนี้ใครที่มีโรคประจำตัวก็ใช้ได้นะคะ 1 หลอดเนี่ย1 หลอดราคา 300 บาทคือคุ้มมาก เรื่องบนเตียงไว้ใจแม่ค้าคนนี้ได้เลย ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจอยากเพิ่มขนาดใหญ่ยาวภายใน 1 สัปดาห์แรกนะคะ บอกเลยปลื้มทุกราย ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำนี่แม่ค้าอยู่สบายๆ แต่ลูกคือ ต้องแพ็คของทุกวันนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจอยากสั่งซื้อนะคะ โทรโดยตรงได้เลยก็คือ 098 นะคะ 098 059 1323 098 059 1059 ก็คือ 098 059 1323 ฟีน่านะคะ โอเค ฝากไว้ด้วยนะคะ น้ำมันนวดเพิ่มขนาดท่านชายค่ะ